วันนี้วันประเสริฐคล้ายวันเกิดของคุณ ขอกุศลผลบุญช่วยค้ำจุนให้สุขสบาย วันเกิดวันนี้ขอให้มีสมบัติมากมาย เข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดให้สมใจปอง วันนี้วันประเสริฐคล้ายวันเกิดของคุณ ขอกุศลผลบุญช่วยค้ำจุนให้สุขสบาย วันเกิดวันนี้ขอให้มีสมบัติมากมาย เข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดให้สมใจปอง วันนี้วันประเสริฐคล้ายวันเกิดของคุณ ขอกุศลผลบุญช่วยค้ำจุนให้สุขสบาย วันเกิดวันนี้ขอให้มีสมบัติมากมาย เข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดให้สมใจปอง เข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดให้สมใจปอง เข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดให้สมใจปอง
เจริญพรจ้ะโยมพี่วรรณาวันหนึ่งที่ หลวงพี่รู้สึกมีความปลื้มปิติยินดีนะจ๊ะเนื่องในโอกาสที่ วันคล้ายวันเกิดของโยมพี่วรรณาได้เวียนมาครบรอบบรรจบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนึกย้อนหลังถึงคุณงามความดีของโยมพี่วรรณาแล้วแล้วก็ หลวงพี่ก็อดที่จะมีความปลื้มปิติยินดีแทนไม่ได้ เพราะโยมพี่วรรณาเนี่ย เกิดมาเพื่อสร้างบารมีอย่างแท้จริง มีความทุ่มเท มีความอุตสาหะ ในการสั่งสมบุญบารมีอย่างยิ่งยวดทีเดียว โดยเฉพาะที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จแห่งนี้เนี่ย ไม่ว่า จะเหลียวมองไปทางไหนก็ตาม ล้วนแล้วแต่เห็นผลงานของโยมพี่วรรณาเนี่ยทั้งสิ้นเลย และตอนนี้ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จเนี่ย นับว่าเป็นศูนย์รวมของผู้มีบุญ ผู้ที่เป็นกำลังสำคัญหรือมีส่วนร่วม หรือมีบทบาท ในการฝึกพัฒนาคนให้เป็นคนดีเนี่ย ตอนนี้ เริ่มมาที่นี่กันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านก็มาเทศสอนที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์พระมหาดรสมชายธนวุฒโธ ท่านก็มาเทศสอนที่นี่ แม้แต่รัฐมนตรีกระทรวงการศึกษาธิการ ก็มาที่นี่ถึงสองครั้ง ผู้นำทางด้านการศึกษา หลายๆท่านก็มาที่นี่เนี่ย นับเป็นจำนวนพันเนี่ย ก็ ภายในเดือนสองเดือนนี้ก็คงจะเป็นเรือนหมื่น นี่คือผลงานของ โยมพี่วรรณาทั้งนั้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณงามความดีเนี่ย หรือ ความเจริญก้าวหน้าของพระพุทธศาสนา ที่เกิดจากที่นี่เนี่ย โยมพี่วรรณาล้วนแล้วแต่มีส่วนทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็ให้ปลื้มปิติไว้นะจ๊ะ หลวงพี่ก็ขออำนวยอวยพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดปีนี้ของโยมพี่วรรณา ขอโยมพี่วรรณามีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะจ๊ะ ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงอายุขัยยืนยาว ให้สามารถสร้างบารมีไปได้นานๆให้มีความสุขความเบิกบานในการสั่งสมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใด ให้เป็นสิ่งที่ชอบประกอบไปด้วยกุศล ก็ขอให้สำเร็จสมดังความปรารถนานะจ๊ะ ให้ได้ติดตามตามติดสร้างบารมีไปกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจ้ะ
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของหลวงพี่วรรณา ก็คือวาระครบรอบวันเกิด ซึ่งต้องบอกว่าพูดถึงพี่วรรณาแล้วเนี่ย เราทุกๆคนที่รู้จักวัดพระธรรมกายเนี่ย ต้องเห็นพี่วรรณา ต้องรู้จักพี่วรรณาเพราะอะไร เพราะจะเห็นพี่วรรณาเนี่ยอยู่เคียงข้างพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในทุกๆภารกิจในทุกๆงานพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนระดมธรรมต่างๆ อาศัยพี่วรรณางานพระศาสนาจึงสำเร็จ และที่สำคัญเนี่ยพี่วรรณาก็เป็นกำลังสำคัญให้กับศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ มาเป็นเรื่องเป็นกำลังทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสถานที่ตลอดจนเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ชักชวนผู้มีบุญต่างๆเนี่ยไปร่วมปฏิบัติธรรมร่วมกัน รวมทั้งได้เชิญชวนผู้มีบุญเนี่ยได้มีโอกาสมาสร้างความสำเร็จให้กับศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ต้องบอกว่าพี่วรรณา เป็นกำลังสำคัญให้ทั้งวัดพระธรรมกาย และศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ก็ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดในปีนี้ ก็ขออำนาจของมหาปูชนียาจารย์ทุกๆทน ก็ขออาราธนาบุญบารมีธรรมของพระนิพพาน บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ทุกๆท่าน จงส่งผลดลบันดาลให้พี่วรรณาจงมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ทุกโศกโรคภัยได้มาก้ำกลาย ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญวิชาธรรมกายไปทุกภพทุกชาติ ให้พบปะเจอเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ประสบความเจริญราบรื่นในการสร้างบุญบารมีตลอดไป นึกหวังปรารถนาสิ่งใดที่ดีงาม ให้สมความปรารถนาทุกประการ ถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ได้ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วนี้ จงส่งผลให้มีผลการปฏิบัติธรรมที่ละเอียดลึกซึ้ง ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย และให้ได้สร้างบารมีตามติดมหาปูชนียาจารย์ตลอดไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
আপনাকে শুভ শুভ জন্মদিন জানাই। এই জন্মদিন উপলক্ষে আপনাকে কিছু আপনার দীর্ঘায়ু হোক এবং ধন সম্পত্তি লাভিত হোক। এরপর আপনার জীবন সুন্দর সুন্দর করে গড়ে তুলুন। বুদ্ধ জাতি বুদ্ধ জাতিদের উপর সাহায্য সহযোগিতা করে আপনার জীবনকে সুন্দর করে তুলুন। সাধু।
Эрүүл нэг сайн сайхан машин тэрэгтэй болгоорой. Бүгднгийнх нь бясалгалд орж бурхан хараарай за.
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดขอให้โยมวรรณา สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อายุขัยยืนยาว ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เงินทองไหลมาเทมา ทั้งวันทั้งคืน ทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งนั่งนอนยืนเดิน ขอให้มีรูปงาม ฉลาดล้ำ มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกาย ได้ตามติดติดตาม หลวงปู่ หลวงพ่อคุณยาย ไปทุกภพทุกชาติ ให้ได้ตลอดรอดฝั่ง จนถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
เจริญพรคุณโยมวรรณา ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย ติดตามหลวงปู่หลวงพ่อไปทุกภพทุกชาติ เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เจริญพร
มาเนนชื่อสุภัตราศักมา มาจากบังลาเทศ ขอให้คุณโยมานา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันเทอญ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ ขอให้คุณโยมวรรณาจงมีความสุข ความเจริญ ความมั่งมี มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง คราใดเมื่อนั่งสมาธิ ขอให้ได้มีใจหยุดใจนิ่ง มี ให้เห็นองค์พระเห็นดวงแก้วมีความสุขกับการนั่งสมาธิตลอดเวลามีดวงปัญญาที่สว่างไสวมีรูปงามอันใครได้มองเป็นต้องอึ้งมีทรัพย์ที่ใหญ่กว่าภูเขาพระสุเมรุไหลมาเทมาเหมือนน้ำที่มีสมบัติทะลักออกมาตามคลองระพีพัฒน์ขอให้มีคุณสมบัติอันใครที่ได้เจอเป็นต้องหมอบต้องหลบทางขอให้พรทุกประการจงมีแด่คุณโยมวรรณาจงทุกประการเทอญ
วันเกิดวันนี้ขอให้มีสมบัติมากมายเข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดให้สมใจปองเข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดให้สมใจปองเข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดให้สมใจปอง